ครับ ครับเดี๋ยวเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับ อาจารย์สิทธิพรเนตรนิยมนะครับ
ก็ อันนี้ก็จะเป็น พม่าสมัยใหม่ซึ่ง จะเห็นการตอบโต้กันนะครับในขณะที่สมัยก่อนนี้เราใช้ สื่อแต่เพียงฝ่ายเดียวที่จะพูดถึงเขาแต่ ในมิติที่ผมจะพูดเนี่ยก็จะเป็น ในยุคที่เขาใช้สื่อ พูดคุยกับเรานะครับอันนี้ผมทำชาร์ตนี่มาก็เพื่อจะบอกว่า ไอ้วาทกรรมพม่าเผาเมืองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆก็ในเมื่อมันถูก รัฐหรือว่าเอกชนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองถูกแข่งขัน หรือไม่ก็ด่า ซึ่งมันก็เป็นเรื่องให้เรานึกถึงบัญญัติยางในเรื่องครอบครัวเราเนี่ยถ้าเกิดว่าสามีภรรยาไม่ถูกกันเกลียดหน้ากันมากในที่สุดก็จะต้องขุดโคตรเหง้ากันมาด่าพ่อด่าแม่ด่าอะไรเพราะฉะนั้น ไอ้ระบบเนี้ยก็จะเกิดขึ้นทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นรัฐไม่ว่าจะเป็นเอกชนเพราะฉะนั้นไอ้วาทกรรมพม่าเผาเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้น ก็เมื่อตัวเองรู้สึกว่าแข่งขันกับพม่าแล้วแพ้หรือไม่ก็จะต้องเสียผลประโยชน์อะไรบางอย่างก็จะเกิดขึ้น นะครับ ตอนนี้เมื่อครั้งที่แล้วนี่ที่พณท่านองซานซูจีมานะครับก็ผิดกันกับครั้งแรกที่มาที่ตลาดไอ้มหาชัยมากเพราะว่าอันนี้มาในฐานะพณท่านแล้วพณท่านก็ยื่นข้อเสนอให้กับรัฐบาลไทยซึ่งก็เป็นเรื่อง ดีๆทั้งนั้นอ่ะอย่างเช่นว่าเรียกร้องให้จ่ายค่าแรง300 บาทหรือว่าสิทธิการรักษาพยาบาลคนงาน หรือว่าแก้ปัญหาเจ้าหน้าที่รัฐรีดไถข่มเหงเรียกเก็บค่าผ่านทางแล้วก็เสนอให้แรงงานถือบัตรสีชมพูอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องสิทธิแรงงาน ที่ รัฐบาลพม่า จะยื่นข้อเสนอเรียกร้องให้กับรัฐบาลไทยส่วนรัฐบาลไทยจะ ให้หรือไม่ให้มันก็สิทธิ์ของเราถ้าโง่ก็ให้ถ้าไม่โง่ก็ต่อรองกันไปใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกเพราะว่ามันเป็นเรื่องเวที ของรัฐที่จะตกลงกันไอเรา รัฐเขาจะตกลงกันยังไงเราก็จะต้องรับผลอย่างนั้นแต่ว่าข้อเสนอทั้ง12ข้อเนี่ยที่ยื่นมาเนี่ย มันธรรมดามากถ้าคุณไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเขาไม่ได้มาปล้นอะไรของคุณแต่เดี๋ยวดูผลนะครับ พอหลังจากคณะท่านองซานซูจียื่น ข้อเสนอต่อรัฐบาลไทยก็เกิดแบบนี้เลย สะท้อนกลับมาทันทีในคืนนั้นก็คือบอกว่ากลับบ้านมึงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการเอาหน้าพระท่าน มาแล้วก็มาบอกว่าถ้าอยากได้สิทธิ์เท่าคนไทยมึงก็จ่ายภาษีมาซึ่ง ที่จริงแรงงานพม่าที่ปัจจุบันเนี่ยที่เข้าระบบเนี่ย คุณรู้เปล่าว่าตั้งจ่ายภาษีให้กับโรงพยาบาล ทั้งหมดคืออันนี้หมายถึงว่าแรงงานยุคใหม่นะครับที่ปกติถ้าแรงงานยุคเก่าถามว่าเขาจะกล้าไปโรงพยาบาลในราคาที่มันจะต้องจ่ายเท่าคนไทยไหม ที่ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีคนไทยที่บ่นว่าโอ๊ยเบื่อจังพม่าเยอะแยะเต็มโรงพยาบาลไปหมดก็เพราะว่าเขามาใช้สิทธิ์ ที่เขาถูกบังคับซื้อไอ้สิทธิในการรักษาพยาบาลนั่นแหละครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เนี่ยเห็นไหมก็เลยโยงใยไป ว่า ซูจีเป็นพวกอเมริกาเลยส่งเดชไปเลยยาวไปเลยคนนี้ นะฮะ กลายเป็นว่าอะไรอเมริกาลุกสยามในนามพม่าเพราะอันเนี้ยเราเข้าไปดูในโปรไฟล์เขาแต่ละคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผู้ประกอบการที่ มีประสบการณ์ด้านลบกับแรงงานพม่าหรือไม่ก็จ้างแรงงานพม่าอยู่ในขณะนั้นเราเข้าไปดูแล้วส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวพันกันกับ พวกเพจ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สู้เพื่อชาติอะไรอย่างเงี้ยพวกอย่างเงี้ยจะเยอะแล้วก็บางทีก็จะมีพวกเพจที่เป็นอวตารที่ไม่มีตัวตนจริงๆแต่ส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะเป็นพวกกลุ่มผลประโยชน์เพราะว่ามันมีเรื่องการตัดค่าในหน้าตัดอะไรต่ออะไรด้วยนะครับ นี่มาเลยพวกบางระจันอันนี้ก็ขุดโคตรมาแล้วคราวนี้โคตรกูมาช่วย บางระจันซึ่งก็ไม่รู้ว่า อาแปะอาเฮียที่เป็นเจ้าของแพปลาเนี่ย มีญาติเป็นชาวอ่างทองอยู่บางระจันหรือว่าอยู่สมุทรปราการหรือว่าอยู่ อยุธยาจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาก็มีเขียนมาเลยบอกว่าสันดานพม่าอย่าไว้ใจเด็ดขาด แล้วต่อมาก็ พอเผลอมันรักของเราซะอย่างนั้นแล้วก็ต่อมาก็บอกว่า เชื่อว่าคนไทยที่รักชาติต้องเจ็บแค้นเรื่องอดีตที่ผ่านมา อันนี้ซูจีเขายื่นเรื่องข้อเสนอเรื่องแรงงานนะ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวเลยนะแล้วคราวนี้ในที่สุด ก็ นานๆถ้าเราเข้าไปในเพจเขาเนี่ย เราจะต้องเงียบ นานๆจะเกิดผู้มีสติปัญญามาบอกว่าเรื่องนี้อันนี้เห็นไหมครับดู อันนี้ เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้ผู้มีสติปัญญาโผล่มาบอกว่าเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลแล้วล่ะว่าจะทำอย่างไง จัดเข้าระบบได้จะดีมากได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแต่ว่าถามว่ามีคนกดไลค์ไหมไม่กดดีไม่ดีจะถูกด่า นะครับ มันก็เพราะฉะนั้นเพจใครเพจมันครับ <laughs> เราก็รู้ว่าเพจนี้ต้องการต่อต้านพม่าก็อย่าไปก็ไปคุยกับมันนั่นแหละแต่ว่าอย่าไปยุ่ง อันนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ภาพนี้ก็กำลังจะบอกว่า ในอดีตนั้นน่ะ พม่าไม่ได้มองไทยเป็นศัตรูนะไม่ได้มองไทยเป็นศัตรูแต่ว่าศัตรูของพม่าที่แท้จริงก็คือ ในยุคอาณานิคม ก็ปกครองพม่ากว่า120 ปีเพราะฉะนั้นพม่าต่อสู้กับอังกฤษมาตั้งแต่สมัยยุคจารีตนะตั้งแต่สมัยพระเจ้าโบดอพญามาก็ตกลงประมาณรัชกาลที่3นะครับก็สู้มาเรื่อยๆแล้วก็ อันนี้ก็เป็นธงที่ในที่สุดก็ ยูเนียนแจ็คแล้วต่อมานี้ก็ต่อสู้กับอังกฤษอีกในฐานะที่ อังกฤษเนี่ยได้เอาพม่ารวมไปกับอินเดียชาวพม่าก็สู้กับอังกฤษที่อินเดียเพื่อจะแยกมาเป็นประเทศ อังกฤษของพม่าเนี่ยแล้วต่อมาก็เข้ากับญี่ปุ่นเพื่อจะ ปลดแอกตัวเองออกจากอังกฤษเพราะฉะนั้นถามว่าไทยไปโผล่ตรงไหนในความขัดแย้งในโลกสมัยใหม่ของพม่าไม่มีเลยเพราะไทยเนี่ยถ้าพูดจริงๆไม่เกรงใจก็คือ เป็นยุงรำคาญของราชสำนักพม่าแต่ว่ายุงตัวใหญ่จริงๆก็คืออังกฤษไม่ใช่พม่าไม่ใช่ไทยนะครับ คราวนี้ ไอ้คำว่าไทยในสังคมพม่าเนี่ยก็คือโยธยาโดยคนพม่าอันนี้เป็นสินค้าต่างๆหรือว่าเป็นผลิตผลที่คนพม่าเรียกว่าโยธยาก็คือแบบไทยเนี่ยถ้าเราไปกด เมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราไปกดคำว่าโยธยาภาษาพม่านะก็จะออกมาเป็นลำร้องหรือไม่ก็เป็นติมบอโต้ก็คือส้มตำ เพราะฉะนั้นเขามองคำว่าโยธยาเนี่ยเป็นส้มตำเป็นวัฒนธรรมเป็นผลิตผลเป็นสินค้าอันนี้ก็คือลำโยธยา ตะปินไตก็คือลำแบบโยธยาแล้วก็อันนี้ก็คือโยธยาสโต โยธยาสโตซึ่งอยู่ที่ย่างกุ้งแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว นะครับแล้วก็ ตรงกลางเนี่ย <coughs> เขาเรียกว่าโยธยาปีเมียนมาอตินก็คือสมาคม ชาวพม่าในเมืองไทยซึ่งอันนี้เป็นขันที่30สหายซึ่ง ในพลองซานเนี่ยได้ดื่มเลือดร่วมกับ30สหายซึ่ง มาต่อต้าน ญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษที่เมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นภาพของโยธยา ในความรับรู้ของพม่าช่วงนั้นนะ มันเป็นทั้งความเป็นทั้งศิลปะวัฒนธรรมเป็นความหวังเป็นที่พึ่งอะไรทั้งหลายและอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ปัจจุบันเป็น ใบชาแห้งตาโยธยาแมโยธยาแมก็คือแม่อยุธยาหรือว่าเลดี้อยุธยาเลดี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าเขาอาจจะมีเชื้อไทย ปัจจุบันถ้าเราไปพม่าก็ไป อะไรนะไปสนับสนุนเขาหน่อยนะครับไปอุดหนุนเขาหน่อยยังอยู่แล้วก็เขาจะเป็นสปอนเซอร์ งานต่อยมวยอะไรเนี่ยเหมือนของเราเนี่ยเราก็ไปช่วยเขานะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น ร้านสินค้าโชห่วยที่ริมชายแดนแถวจีนกับพม่าแต่ว่าเขียนว่าโยริยาปิซีแปลว่าเป็นสินค้าจากเมืองไทย นะตรงกลางเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีคนไทยที่เอาสินค้าพม่ามาขายแต่อันนี้น่าจะยุค 2500 มีหน่อยเดียวแล้วผมก็หาอยู่ว่าบริษัทเนี้ยปัจจุบันมันมีไหมหรือว่ามันเป็นอะไรไปไม่มีไม่ค่อยมีก็คือสตรีพม่าเป็นอะไรนะเป็นยอกีตุยเซก็คือยาเกี่ยวกับ เลือดของสตรีนะครับ อันนี้ก็ให้ดูว่าความสัมพันธ์ในสายตาโยธยาในสายตาพม่าในโยธยานั้นนะมันเป็นยังไงเขาก็มองเราดีตลอดอะ ทีนี้พอถึงช่วง ปี 1988 อันเนี้ยช่วงเนี้ยครับ 1988 จนกระทั่งถึง <coughs> ช่วงที่เข้าเป็นอาเซียนเนี่ยอันเนี้ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ รัฐบาลไทยกับพม่าเนี่ยมีปัญหาระหองระแหงกันมากเรื่องการตกลงตามแนวชายแดนมันไม่ลงตัวก็เพราะฉะนั้นก็เกิด วาทกรรม โยธยาแปลว่าผู้แพ้ ที่จริงมันต้องคำว่าอยุธยาใช่ไหมอยุธยาแปลว่าเป็นผู้ที่รบ ไม่แพ้แต่คราวนี้ไอ้คำว่าโยธยานี่ที่จริงเขาเรียกกันมานานแล้ว ใน พงศาวดาร ล้านนาครับ เขาก็ใช้คำว่าโยธิยาเมืองโยธิยา นะ คราวนี้พม่าก็อาจจะเรียกเมืองอยุธยาตามชาวเหนือที่เรียกโยธยาแล้วก็ในภาษามอญเขาเรียกว่า ยูยาใช่ไหม ชูเชียไม่เห็นมีอะชูเชียไม่พูดนะแต่จะพูดแต่ชูเชียเพราะฉะนั้นอยุธยามันก็อาจจะกร่อนคำว่าโยธยาก็อาจจะกร่อนมาจากเนี้ยคือมันเป็นภาษาโบราณที่คนโบราณเขาก็เรียกกันมาหรือว่า คนอยุธยาเองก็ไปบอกว่าเองคนที่ไหนวะ กูคนอยุธยาไม่พูดบอกคนอยุธยา มันก็คือมันกร่อนของพวกมันเองแหละแต่ว่าเสร็จแล้วก็พอมายุคเนี้ยรัฐบาลไทยกับรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยตีกันก็เลยเกิด วาทกรรมว่าโยธยาคือผู้แพ้ขึ้นมานะครับ ทั้งที่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็คือ เป็นหนังสือชื่อว่ากษัตริย์ผู้ปฏิวัตินะถ้าแปลเป็นภาษาไทยเป็นหนังสือเกี่ยวกับประเทศไทยในพม่าที่ตีพิมพ์ขึ้นในปี 2009 ก็คือปี 2552 ก่อนพม่าเปิดประเทศ 2 ปีคือหลังจากที่ตีกับไทยมาแล้วสารพัดเนี่ย ก็ในที่สุดก็สู่โรดแมพการเข้าสู่ประชาคมแห่งประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นพม่าก็เลิกไอ้แบบเรียนที่เราเคยได้ยินว่าเขาเผยแพร่ว่าโยธยาคือผู้แพ้อะไรเงี้ยถูกเก็บหมดนะครับไม่มีตอนนี้ก็นักเรียนพม่าไม่ได้เรียนเล่มนี้แล้วถูกเก็บไปแล้วเพราะ พม่าก็เข้าสู่ความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยอันนี้คือ2 ปีก่อนที่พม่าจะเปิดประเทศใน 2012 เขาก็เริ่มพิมพ์ หนังสือเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับอะไรที่เป็นในไทยประวัติของทักษิณก็มีประวัติของคุณยิ่งลักษณ์ก็มีหมดอ่ะเขาก็เริ่มมีความรู้ไทยที่เปิดออกไปนะครับ อันนี้ก็ตีพิมพ์เมื่อปี 2011 ก่อนพม่าเปิดประเทศสู่ประชาธิปไตย 1 ปีก็ ใช้ชื่อว่า ไทยประยินมินเมก็คือกษัตริย์ไทยผู้ประเสริฐภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยอันนี้ก็ถูกตีพิมพ์ขึ้นมาเราก็ยังแล้วหนังสือเนี่ยไปเจอที่ชายแดน ชายแดนที่ทวายชายแดน ที่จะไปมาลิดนะครับชายแดนประจวบเนี่ยหนังสือเนี่ยมันถูกแพร่มาถึงชายแดนเลยอ่ะตอนแรกเราก็ยังตกใจที่ไปเจอนะเฮ้ยโอ้โหพม่านี่ใจกว้างเว้ย เริ่มก็คือเขาเริ่มเตรียมตัวที่จะ ไปสู่โรดแมพของความเป็นประชาธิปไตยก็จำเป็นต้อง ยินอะไรอ่ะเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านนะครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นแล้วก็ ส่วนเรื่องเนื้อหาหนังสือก็เป็นเรื่องพระราชประวัติทั่วไปแล้วก็พูดถึงเรื่องความรักของไทยที่มีต่อพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็พูดถึงสมเด็จพระเทพอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมเขียนไว้ข้างล่างว่า9 ปีก่อนหน้านี้เนี่ย9 ปีก่อนหน้านี้ก็คือปี 2545เนี่ยโจมตีราชวงศ์ไทยสะเละเลยเขาก็บอกว่าที่พม่า ต้องเป็นอาณานิคมของอังกฤษเนี่ยก็เพราะว่า ร.4ทำสนธิสัญญาเบลลิง ก็ทำให้ฝรั่งเนี่ยเริ่มลุกเข้ามาในเซาท์อีสต์เอเชีย แล้วก็เริ่มมีสงครามฝิ่นมีอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นทหารโยธยา ก็คนโยธยาเนี่ยก็เป็นคนที่ รักฝรั่งมากกว่ารักพวกเดียวกันเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วไอ เอกสารเล่มนี้ถูกเก็บ อันนี้พอหลังจาก 2011 เนี่ยนี่ก็คือพม่าปัจจุบันเขากำลังประเมินตนเองยังไงเขาก็มีกราฟประวัติศาสตร์ของเขานะก็คือ เริ่มสมัยพระเจ้าอลองพญาก็คือ ช่วง อยุธยาตอนปลายเนี่ย นะครับเนี่ยเริ่มสมัยอลองพญาก็คืออยุธยาตอนปลายพม่าก็ค่อยๆสูงสูงสูงขึ้นไปจนกระทั่ง ถึงยุคสมัยพระจีดอ สมัย บัวดอพญาสูงที่สุดแล้วก็ค่อยๆตกต่ำลงมาตกต่ำลงมาจนกระทั่งถึงยุค ของพระเจ้าสีป่อมิน ก็คือแพ้อังกฤษ แล้วต่อมาก็สูงขึ้นมาอีกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมายุคองซานในพลองซานก็ชนะ อังกฤษได้ แล้วก็ตกมาอีกในยุคเนวินตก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 มาปุ๊บมาถึงยุคเต็งเส่งก็คือ หน้า ประธานาธิบดีก่อนหน้านี้แล้วคราวนี้ยุคเต็งเส่งก็คือ 2011 ก็พม่าก็กำลังขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นพม่าเขาก็มองว่าเขาเนี่ย กำลังจะขึ้นสู่ยุครุ่งเรืองของเขาก็มาจนปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ ของเราก็ทำวิจัยสอดรับกันในปี 2012 คือ 2555 อันนี้เป็นของ ภาพลักษณ์ของไทย ในความเข้าใจของพม่าซึ่งสถาบันเอเชียจุฬาเขาทำไว้นะครับคราวนี้พม่าช่วงนั้นก็มองว่าเราเนี่ย เป็นแหล่งวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแหล่งเศรษฐกิจและหางานแหล่งบริการสุขภาพและการศึกษาแล้วก็หุ้นส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจแหล่งบริการสุขภาพและการศึกษาเนี่ยผมอยู่มหาลัยมหิดลเนี่ยนักศึกษาแพทย์หรือว่าสายสาธารณสุขที่มาเรียนที่มหิดลมากที่สุดคือหมอจากพม่าพยาบาลจากพม่าซึ่งตอนนี้ทางสถาบันของผมเนี่ยก็ ร่วมมือกันกับ มหาลัยแพทย์และพยาบาลเอกชนที่พม่าเนี่ยก็กำลังจะมาเปิด ศูนย์การแพทย์ ไทยไปพม่าหรือพม่ามาไทยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นความร่วมมือ ที่นอกเหนือจากบริบทของสงครามคุณเกลียดไปเถอะคุณเกลียดแล้วคุณจนคุณเกลียดไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณรักแล้วคุณรวยคือเศรษฐีเนี่ยเหมือนกันทั่วโลกอะครับมีเงินจะชาติอะไรคุณก็คบไว้เถอะ นะครับอันนี้ก็เป็น 2012 ก็ช่วงที่ คุณยิ่งลักษณ์กับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับพม่านะครับ อันนี้พอหลังจาก 2012 ปุ๊บผมก็เข้าไปใน Facebook ต่างๆก็โซเชียลมีเดียของพม่าก็พัฒนามากก็นี่คือสังคมและวัฒนธรรมพม่าสมัยใหม่หลังจากเปิดประเทศเนี่ยก็คือช่วง 2013 ก็จะมีเว็บไซต์แบบนี้เยอะ อันนี้เก่าที่สุดนะเมียนมาเซเลบริตี้เนี่ย ก็เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นเริ่มเห็น ขาอ่อนพม่าผมก็รู้สึกตื่นเต้น แต่เดี๋ยวนี้ยิ่งสั้นหนักเข้าไปใหญ่อย่างกับไทยแล้ว เนี่ยก็จะมีหมดนะครับคลิปเคลิบอะไรอย่างนี้ ก็ยุคแรกๆที่พม่าใช้อินเทอร์เน็ตพม่า ยุคแรกๆที่พม่าใช้อินเทอร์เน็ตมากๆก็เนี่ยตั้งแต่ 2012 เป็นต้นมาแล้วก็เราจะพบว่า มีเว็บเพจซึ่งเป็นคนพม่าในเมืองไทย ทำขึ้นเพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่แรงงานนะ คนพม่าที่มีความรู้อะไรก็มีมากไม่ใช่แรงงานอย่างเดียวนี่เพราะว่าเขาเปิดเว็บเพจเนี่ยก็คืออันนี้ใช้คำว่าไทยในงานเย้าเมียนมาแต่แง่จีนเมียก็คือ เพื่อนชาวพม่าที่มาอยู่เมืองไทยนะครับอันนี้ก็แล้วก็เว็บเพจนี้ก็พูดถึงเรื่องค้าขายพูดถึงเรื่องหวย สำคัญก็คือหวยไทยกับพม่านี่เหมือนกันครับจะใช้ตรงลงบางทีสมัยก่อนเมื่อ 20 ปีที่แล้วผมไปพม่าปุ๊บเขาก็จะถามเลยว่าโยริยาตรงลงอะไรเราก็ว่า3ตัวหวย3ตัวของไทยเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเด็ดถ้าได้ไปก็จะรวยอันนี้ก็ยุคแรกๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ คำว่า ในเมืองพม่าเองเนี่ย จะไปเที่ยวไหนหนึ่งในโปรแกรมทัวร์นั้นก็คือมาเที่ยวอยุธยา ด้วยเขาไม่สนใจมีเด็กหนุ่มเด็กสาวพม่าซึ่งเป็นลูกของคนชั้นกลางมีเงิน บางทีเขาก็ ซื้อตั๋วบางทีเขาก็ซื้อทัวร์มาแล้วก็นอกจากไปพัทยาไปกรุงเทพไปไหว้เนี้ยพยาก็คือพระแก้วมรกตก็จะมาที่อยุธยาด้วยไม่รังเกียจอะไรนั้นนะ ม่วน ไม่เหมือนคนไทยคนไทยก็ไปชเวดากองก็ทองกูตลอดเนี่ย อะไรก็ทองกู อันนี้นะ อันนี้ก็คือเราก็พูดให้ฟังว่ามุมมองของพม่าที่มีต่อไทยเนี่ยเขาไม่สน อันนี้นะครับก็พอมายุค 2014 ก็คือ 2557 เนี่ยก็เริ่มที่จะมีเว็บเพจ หรือว่าการวิเคราะห์ข่าวจากเมืองไทยซึ่งกระทบกับวิถีชีวิตของเขานะก็เริ่มมีเกี่ยวกับเรื่องสงครามเมียนมาโยธยาซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมีแต่สงครามกับอังกฤษหรือไม่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับในพลนั้นนี้นู้น ก็ยังไม่มีพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์มาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ข่าวของหนังสือพิมพ์ซันอะไรเนี่ยไม่รู้ ซันเรนะครับเนี่ยก็พูดถึงว่าเนี่ยไฟในโยธยาจะลามมาประเทศเมียนมาไหมโยธยาลำบากเท่ากับความยากของเมียนมาไหมเพราะว่าตอนนั้นไทยจะลำบากไหมเพราะว่าภาพจำ ของทหารพม่ากับทหารไทยเนี่ยมัน สำหรับคนพม่าเขาก็มองว่าทหารมันโหดร้ายทั้งนั้นแหละไอ้เราไม่รู้สิเราโหดร้ายไหมแต่เราก็ไม่ค่อยมีนะแต่เดี๋ยวนี้ชักโหดร้ายมากขึ้นแต่สมัยก่อนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าพม่าไอ้ทหารดีนะไม่ค่อยเป็นสุภาพบุรุษแต่ปัจจุบันนี้มันชักออกชักก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็พูดถึงผลกระทบของไทยซึ่งเมื่อก่อนนี้เขาจะไม่มีการวิเคราะห์ประเทศไทยนะเพราะว่าข่าวต่างๆเนี่ย ผ่านการกรองของรัฐบาลพม่าแล้ว เอกชนจะไม่วิเคราะห์ข่าวเกินไปกว่า เกินหน้าของรัฐบาลพม่าที่วิเคราะห์นะครับแต่ปัจจุบันอันนี้เป็นของเอกชน เนี่ยในที่สุด ก็จากเว็บเพจซึ่งเกิดในเมืองไทยเนี่ยตอนแรกเว็บเพจเนี่ยพูดถึงเรื่องว่าพม่า ตำรวจไทยจะตั้งด่านที่ไหนในสมุทรสาครมึงอย่าขับไปนะเนี่ยเราเวลาเราอ่านนะ เหมือนกับไอ้ตำรวจด่านตำรวจอยู่ไหนบอกด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนกันตรงนั้นจะตั้งด่านอะไรตรงนี้แหละเขาจะคุยกันแต่ในที่สุดพอถึง เนี่ย2558เนี่ยเกิดคดีเกาะเต่าเนี่ยซึ่งเป็นคดีที่สะเทือนใจของชาวพม่ามากเลยนะทั้งพม่าเมืองไทยและพม่าเมืองพม่าเนี่ยทีนี้เขาก็เริ่มที่จะสื่อสารกันนะว่ามีข่าวอะไรเป็นมันชอบธรรมเป็นธรรมไหมแล้วก็ หลังจากที่พม่าเปิดประเทศเนี่ย สถานทูตพม่ายื่นมือเข้ามาช่วย แรงงานของตัวเองมากขึ้นในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราถูกนายจ้างกดขี่นะคุณไปฟ้องสถานทูตพม่านะสถานทูตพม่าจะแบล็คลิสต์คุณเลยจะจับคุณในฐานะที่คุณทำให้รัฐบาลพม่าเสียหน้าคุณหนีออกมาจากประเทศเหมือนกับไอ้เกาหลีเหนือคุณหนีออกมาจากประเทศทำให้ชาวต่างชาติดูถูก เพราะฉะนั้นคุณจะถูกจับแล้วก็รัฐบาลจะไม่สนใจนะแต่ปัจจุบันนี้รัฐบาลสนใจครับ แรงงานข้ามชาติคือผู้ผลิตเงินกลับไปสู่ประเทศพม่าคือเขาเปลี่ยนมุมมองไปเลย แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเกิดเว็บเพจเนี้ยเว็บเพจนี้ชื่อว่าจะแสดงความโหดร้ายต่ำทรามของคนไทยให้ได้เห็นนี่ อันนี้นะคือเริ่มตอบโต้แล้วมีการตอบโต้ซึ่งเมื่อก่อนเราเล่นฝ่ายเดียวมึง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 ตอนนี้กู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  อันนี้ครับก็พูดถึงเว็บเพจของคนชั้นกลางที่มากขึ้นในพม่าปัจจุบันเนี้ยมันก็จะมีเหมือนกับอย่างเรานี่แหละ ท่านอาจารย์นั้นพาไปทัวร์วัฒนธรรมที่นี่ออกความเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนดราม่าเหมือนเราแหละชนชั้นกลางเชื้อชาติไหนก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นคนชั้นกลางในพม่าที่หวนกลับมาศึกษาโลกเก่าโหยหาเฮ้ยประเทศเราเมื่อก่อนรุ่งเรืองด้วยพระมหากษัตริย์ รุ่งเรืองด้วยระบบทรัพยากรที่ดีประชาชนอย่างเงี้ยเหมือนกันของเราก็เหมือนกัน ในที่สุดก็มาถึงพัฒนามาจนถึงนี่ครับหวนระลึกวันเก่ากลุ่มเครือญาติราชตระกูล อันนี้เมื่อ ปี 2014 ก็เริ่มเป็นครั้งแรกครับที่ราชสกุลพม่า เริ่มไม่รู้ว่าท่านทำเองเปล่านะแต่ว่ามีเว็บเพจ ที่ พูดถึงราชสกุลทองบองปัจจุบันเนี่ยเท่าที่เห็นมีอยู่3เว็บละ3เว็บ นะพูดถึงเรื่องจะมีข่าวเกี่ยวกับราชวงศ์แล้วก็จะมีข่าวเกี่ยวกับ วัฒนธรรมในราชสำนักทั้งหมด นะครับเนี่ยก็อันนี้พูดถึง มีการแสดงละครด้วยเรื่องปาดอมูก็คือ ทรงถูกเนรเทศนะอันนี้ก็เป็น หลังจากที่พม่าเปิดประเทศได้1 ปีนะ1 ปี 2 ปีก็เริ่มมีละครอิงประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นภาพในละครอิงประวัติศาสตร์ของ หลวงวิจิตรว่าไงตีพม่า ภาพละครหลวงวิจิตรของพม่าไงตีอังกฤษอังกฤษตีนะครับอันนั้นอังกฤษ อันนี้ก็สรุปสุดท้าย อันนี้ปัจจุบันเป็นข้อความปัจจุบันเขาถามว่าเพื่อนในเฟซผมมีใครบ้างครับที่เพิ่งเรียนจบเข้าทำงานแรกรับเงินเดือนกันเท่าไหร่ผมมีเรื่องอยากระบายครับผมได้เห็นบ่อยๆคนไทยที่เพิ่งจบเข้าทำงานบ่นกันนักหนากับค่าแรงน้อยกว่าแรงงานพม่า เขาอาจเปรียบเทียบกับพม่าที่ทำงานเกี่ยวกับช่างหรืออะไรพวกนั้นเพราะว่าปัจจุบันเนี้ย ถ้าจะทำงานด้านช่างไฟฟ้าอะไรเนี่ยเขาจะต้องสอบเข้ากับกรมแรงงานนะครับแล้วก็เพื่อนพม่าคนนี้เขียนไทยแล้วก็มีมุมมองที่แบบ เฉียบคมมากอันนี้นะฟังเขาก็บอกว่ากับแรงงานต่างด้าวที่เพียงแค่คุณจ่ายวันละ600ใช้งานได้สารพัดอย่างวันไหนงานน้อยไม่คุ้มที่จะจ้างคุณสั่งหยุดได้ อีกทั้งใช้เสร็จไม่จ่ายก็ได้ไม่มีปัญหารวมทั้งหลายๆอย่างที่คุณกดขี่ได้เป็นที่ระบายอารมณ์ก็ได้อันนี้เขากำลังบ่นถึงเพื่อนที่เข้ามาทำงานใหม่ซึ่งเป็นคนไทยเป็นนักศึกษา ก็มาบ่นว่าเฮ้ยทำไมพม่าได้ตั้ง600ผมเข้ามาผมได้แค่ 200-300 อันนี้เป็นโรงงานในต่างจังหวัดนะ เนี่ยคราวนี้ไอ้เพื่อนพม่าคนนี้ก็บ่นบอกว่าคุณบอกว่าต่างด้าวนี้ไม่มีการศึกษาเช่นคุณคุณเอาสมองส่วนไหนคิด มันมาขายแรงงานครับมันมาแลกเงินกับแรงกายที่มันมีครับเงิน600คุณมองว่าเยอะอันนี้มุมมองของคุณ พวกนี้ไม่ใช่ว่าออกจากบ้านมาเบียดงานที่คุณกำลังทำอยู่รับ600เลยไม่ใช่ครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องเจออะไรมาไม่ต้องรวมค่าหัวที่ต้องเสียให้กับนายหน้า และไม่ต้องคิดส่วนที่เคยทำงานที่ต่างๆมาแบบว่าทำทุกอย่างที่พวกคุณไม่เคยทำนะอันนี้เขาก็กลัว แล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าคุณโทษเจ้านายคุณที่เห็นต่างด้าวดีกว่าคุณ คุณโทษรัฐบาลคุณและอ้างความเป็นชาติ มันดราม่าไม่เข้าท่าคุณมีเวลาพิสูจน์ตัวเองตลอดชีวิตที่ผ่านมาแต่คุณไม่ทำ คุณมาอิจฉาพม่าตอนที่คุณตกต่ำ รัฐบาลคุณออกกฎมาเพื่อกีดกันต่างด้าวแย่งงานคุณที่คุณพูดบ่อยๆออกกฎให้ช่างฝีมือทุกคนต้องสอบแต่คุณกลับโวยวายบอกเรียนจบปริญญาตรีมาทำไมต้องสอบอีกคุณยังมีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองต่อเจ้านายคุณ คุณควรหาเวลาอัน ไร้สาระที่เหลืออยู่ของคุณไปคุยกับเพื่อนร่วมงานต่างด้าวของคุณบ้างเพื่อพัฒนาองค์กรที่คุณยังเป็นส่วนหนึ่งอยู่ปล.เพื่อให้คุณรู้ว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ต่างด้าวคนหนึ่งเขียนผมขอจงใจสะกดคำให้ผิด 2-3 คำเห็นไหมคุณจะเห็นเลยว่า เขาไม่ใช่แรงงานธรรมดา คือผมก็เลยอยากสรุปว่า ให้เกิดเป็นมนุษย์เถอะแล้วให้มีโอกาส จะชาติไหนก็ตามแต่เขาสามารถเท่ากับคุณได้เสมอแล้วผมก็ยังเชื่อว่าวาทกรรมพม่าเผาเมืองเนี่ยมันก็ยังจะเกิดอีกเมื่อคุณถูกท้าทายหรือถูกแข่งขันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นพม่าเผาเมืองเมียเช่าฝรั่งอะไรก็ได้หมดเพราะฉะนั้น อยากจะให้มองว่าวาทกรรมเนี้ยยังจะเกิดขึ้นอยู่เสมอครับ จบ